เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Goddess of Victory Nikke กันอีกแล้วนะครับผมโอเค วันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายนะครับในเรื่องของระบบอาวุธต่างๆนะครับ ระบบ burst combo skill แล้วก็พวกระบบการแพ้ทางธาตุและอื่นๆที่ควรรู้นะครับในการเล่นเริ่มต้นนะครับที่หลายๆคนเนี่ยยังงงอยู่นะครับเนี่ยมันจะมีในส่วนของพวกเนี่ยครับเห็นไหมที่มีเลข I นะครับที่เป็นตัวเลข I เนี่ย I หนึ่งตัว I สองตัว I สามตัวคืออะไร แล้วก็พวกธาตุไฟธาตุน้ำธาตุลมธาตุ iron ธาตุสายฟ้าคืออะไร แพ้ธาตุแพ้ทางกันยังไงนะครับ แล้วก็พวกระบบปืน มีระยะยิงใกล้กลางไกลแล้วก็มีพวกปืนลูกซองปืนไรเฟิลปืน rocket อะไรนู่นนี่นั่นเยอะไปหมดนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาอธิบายในส่วนของตรงนี้กันนะครับ หลักๆเลยนะครับ เริ่มต้นที่ในส่วนของพวกอาวุธก่อนนะครับ ประเภทของอาวุธเกมนี้หลักๆเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด หก ประเภทด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยจะใช้ระยะยิงไม่เท่ากันนะครับ ไล่จาก shotgun หรือว่าตัวย่อ เอส จี นะครับ หรือว่าที่เรียกกันภาษาไทยว่าปืนลูกซองนั่นแหละ จะมีระยะโจมตีที่ใกล้ที่สุดนะครับสำหรับปืนประเภทนี้นะจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกินกว่านี้หรือว่ายิ่งไกลนะครับ damage ที่ทำได้จะยิ่งเบาลง เหมาะกับพวกระยะประชิดใกล้ๆนะครับทำ damage หมู่ได้ดีความไวระดับกลางๆนะครับ ส่วนประเภทต่อไปนะครับ เรียกว่า เอส เอ็ม จี นะครับ ระยะโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้เน้นยิงระยะใกล้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะไวกว่า เอส จี ประเภทแรก ประเภทที่สามนะครับ Assault Rifle นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่า เอ อาร์ ประเภทนี้เนี่ยจะยิงอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ระยะเนี่ยจะอยู่ที่ใกล้ถึงกลางนะครับ damage สูงสายจู่โจมนะครับ reload กระสุนไวมากนะครับสำหรับปืนประเภทนี้ ส่วนประเภทต่อไปนะครับ เอ็ม จี หรือว่าที่เรียกว่า minigun นะครับ อันนี้เนี่ยจะอยู่ระยะยิงอยู่ที่ สามสิบห้าถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมันคือพวกปืนกลนั่นแหละระยะกลางนะครับ ยิงไวเหมือนกันกระสุนเยอะ แต่ว่าข้อเสียคือ reload กระสุนนานนิดนึงนะครับ ส่วนอันที่ห้านะครับ sniper rifle อันนี้เนี่ยจะเรียกย่อสั้นๆว่า SR นะครับ ระยะยิงอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เนี่ยจะยิงไกลที่สุดนะครับ โคตรแรงแถมไกลด้วยนะ ระยะกลางก็ทำได้ดีนะครับ ตีแรง damage หนักแต่ข้อเสียคือช้ามากๆนะครับ เพราะว่าส่วนมากเนี่ยจะเป็นอาวุธ snipe นะ พวก sniper rifle เนี่ยน่าจะแรงที่สุดลำดับต้นๆแล้วนะครับ และก็ประเภทสุดท้ายนะครับ Rocket Launcher นะครับ อาร์ แอล อันนี้เนี่ยยิงได้ทุกระยะนะครับ ไม่มีกลางใกล้ไกลอะไรใดๆทั้งสิ้น สามารถยิงได้หมดทุกระยะเลยนะครับ แต่ว่าเสียเวลาเติมกระสุนนิดนึง ประเภทนี้จะช้าหน่อยนะครับ เพราะว่ายิงได้แค่ทีละนัด แต่ประโยชน์ของมันคือสามารถคุมได้ทุก map ทุกด่านนะครับ ควรจะมีติดไว้อย่างน้อยหนึ่ง หนึ่งถึงสอง ตัวในทีมนะครับส่วนพวกอาวุธเนี่ยจะมีการยิงอยู่สองแบบด้วยกันคือแบบเน้นกดแล้วยิงนะครับแบบปกติเลยก็คือเอานิ้วลากแล้วยิงเลยนะครับแบบปกติทั่วไปแต่บางอันเนี่ยก็จะมีในส่วนของแบบต้องกดค้างนะครับแล้วพอปล่อยเนี่ยเขาเรียกว่าชาร์จนะครับค้างเพื่อชาร์จแล้วปล่อยแล้วก็ให้มันยิงนะครับต้องไปลองดูเอานะซึ่งการยิงเนี่ยก็จะมีอยู่แค่สองประเภทแต่หลักๆแล้วก็คือกดกดยิงยิงนั่นแหละก็เหมือนกันนะครับไม่ได้ยากเย็นอะไรซึ่งทั้งหกประเภทนี้เนี่ยเราต้องดูด้วยนะครับดูด่านด้วยมันจะมีบอกเป็นระยะระยะต่างๆอยู่นะครับเราก็มาดูว่าปืนไหนใช้ระยะเท่าไหร่ให้ตรงกับด่านนั้นๆนะครับอย่างเช่นนี่เลย เนี่ยนะครับอย่างเช่นด่านนี้เนี่ยมันจะมีบอกนะครับว่าแนะนำนะครับให้ใช้เป็นธาตุลมแล้วก็ระยะการยิงเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบ ห้าสิบหกเนี่ยประมาณนี้ระยะไกลแทบไม่ได้ใช้นะครับสำหรับด่านนี้เราก็เลือกตัวที่เป็นปืนระยะใกล้หรือระยะกลางนะครับได้หมดระยะไกลก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระยะไกลแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยระยะใกล้จะใช้ไม่ได้นะครับแต่ถ้าระยะใกล้สามารถใช้ปืนได้ทุกประเภทแต่ก็เน้นว่าใช้ให้ตรงกับคอนเซปต์มันดีกว่าเพราะว่ามันจะมีในเรื่องของการ reload กระสุนการยิงไวการเติมกระสุนอะไรนู่นนี่นั่นนะครับความไวมันก็จะแตกต่างกันเน้นใช้ให้ตรงกับที่เขากำหนดละกันนะครับตามเปอร์เซ็นต์สรุปง่ายๆนะครับประเภทอาวุธปืน เอส จี กับ เอส เอ็ม จี เนี่ยเป็นระยะใกล้มากๆนะครับส่วน เอ อาร์ เอ็ม จี สองประเภทนี้จะอยู่ที่ระยะกลางและ เอส อาร์ จะอยู่ที่ระยะไกลนะครับไกลที่สุดนะแล้วก็ที่ไม่เข้าข่ายกับระยะไหนเลยเพราะว่าสามารถยิงได้ทุกระยะเนี่ยจะเป็น rocket นะครับ rocket จะอยู่นอกเหนือจากสามระยะนี้อ่ะจบเรื่องประเภทอาวุธนะครับเรื่องต่อไปคือการปล่อย skill หรือว่า burst type นั่นเองมันคือการกด skill combo นั่นแหละครับถ้าทุกคนสังเกตแต่ละตัวมันจะมีตาอย่างที่ผมบอกนะครับเนี่ยมันจะมีตา ไอ หนึ่งตัว ไอ สองตัว ไอ สามตัวนะครับพวกนี้เนี่ยคือลำดับการปล่อย skill combo หรือว่าท่าไม้ตายนั่นเองนะครับต้องเรียงจากหนึ่งไปถึงสามเท่านั้นจะไม่สามารถกดที่เป็นสามก่อนได้แล้วมาหนึ่งอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องเรียงสมมุติมีหนึ่ง หนึ่งตัวก็ต้องเอาหนึ่งเรียงใส่ตรงข้างหน้านะครับเนี่ยมันจะมีสูตรอยู่นะครับเราสามารถกดแบบสอง หนึ่ง สองหรือว่าหนึ่ง หนึ่ง สามก็ได้นะครับสอง หนึ่ง สองคืออะไรสอง หนึ่ง สองก็คือเนี่ยครับถ้าเราดูจากประเภทตรงนี้นะนี่นี่การจัดทีมนะเห็นไหมมันจะมีหนึ่งตัว เนี่ย หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวนะครับสอง หนึ่ง สองคืออะไรสอง หนึ่ง สองก็คือเนี่ยครับ ไอ หนึ่งตัว ไอ หนึ่งตัว ไอ สองตัว แล้วก็ ไอ สามตัวสองตัวนะครับนี่ ไอ สามตัว ไอ สามตัวอย่างนี้ก็คือ ไอ สองตัวจะมีตัวเดียว ไอ หนึ่งตัวจะมีสองคน ไอ สามตัวจะมีสองคนอะไรอย่างนี้นะครับก็คือสอง หนึ่ง สองเห็นไหมมันก็จะไล่นะครับ ไล่แบบหนึ่ง สอง สามนะครับจะไม่มีข้ามเด็ดขาดเลยเพราะว่าเวลาเรากด skill combo เนี่ยเขาจะบังคับนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูสักหนึ่งรอบละกันอ่ะมาครับอันนี้ผมยังไม่ได้อัพพลังด้วยเนี่ยน่าจะไม่ผ่านนะครับแต่ว่ามาเล่นให้ดูนะเกมนี้สามารถกด auto ได้นะครับในด่านปกตินะเนี่ยครับเห็นไหมมันจะมีขวามือนะครับที่เป็นรูปเนี่ยพวกตัว ไอ หนึ่งตัวเนี่ยก็จะมีขึ้นให้เราก็กดตัวไหนก็ได้เลือกมาสักตัวหนึ่งครับเนี่ยแล้วก็ต่อด้วย combo ตัวที่สองนะครับแล้วก็ combo ตัวที่สามนี่สามารถกดเรียงอย่างนี้ได้เลยนะครับประมาณนี้เนี่ยมันจะเรียงประมาณอย่างนี้ปกติเลยนะครับเนี่ยเราก็กดเข้าไปยิงปึ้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 ง นะครับเราก็แค่ชี้นะครับ แต่ถ้าบางตัวนี่อย่างพวก rocket เนี่ยมันก็จะยิงช้าหน่อย ปึ้งเนี่ยเราก็กดค้างแล้วก็ปล่อยนะครับปึ้ง เนี่ยการเติมกระสุนการยิงมันก็จะช้ากว่าตัวอื่นๆหน่อยนะครับหรือว่าพวกตัวนี่ ปืนกลนี่ก็ยิงสบายหน่อยนะครับจุกระสุนได้เยอะนี่ดูครับ โอ้โหนี่ครับโอ้โหยิงมันมือเลยนะครับถ้าเป็นพวกปืนกลเนี่ยครับหลักๆก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการลงด่านอ่ะผมกดออกก่อนอ่านอกจากเรื่องของอาวุธแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการปล่อย combo skill ถ้าไม่ตายแล้วเนี่ยเกมนี้ก็จะมีในเรื่องของการแพ้ธาตุแพ้ทางกันด้วยนะครับเหมือนพวกเกมแนว turn-based นะครับอันนี้เนี่ยจะมีเป็นธาตุต่างๆนะครับเนี่ยเริ่มที่ธาตุไฟนะครับธาตุไฟก็ชนะธาตุลมธาตุลมจะชนะธาตุ iron นะครับธาตุ iron จะชนะธาตุสายฟ้าสายฟ้าชนะน้ำแล้วก็น้ำวนมาชนะไฟนะครับวนอย่างนี้นะครับสี่ห้าธาตุของมันนะครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปนั่งยึดติดอะไรมากมายนะครับผมแค่บอกไว้เฉยๆเพราะว่าบางด่านเนี่ยเนี่ยถ้าเราเอาธาตุที่ชนะเล่นนะครับโอกาสชนะมันก็จะยิ่งสูงขึ้นแต่ว่าไม่ต้องไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าความเสียหายที่ได้รับเนี่ยมันแค่หลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองหลักๆก็จะเน้นพวกอาวุธประเภทปืนการออก skill ซะมากกว่านะครับเวลาลงด่านมันก็จะมีบอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าธาตุไหนได้เปรียบได้เปรียบอะไรยังไงนะครับหลักๆก็จะมีประมาณนี้สำหรับระบบการออกอาวุธนะครับประเภทต่างๆที่สอดคล้องกันก็จะมีอยู่เนี่ยแหละ สามถึงสี่ เรื่องประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะฉะนั้นที่เหลือเราต้องสุ่มกันสักนิดนึงครับทุกคน <laughs> นี่เลยครับมีตั๋วฟรีอยู่สิบใบก็กดให้ไวเลยนะครับมา จังหวะนี้ก็ต้องลุยกันแล้วต้องกดกันแล้วอยู่ไม่ได้นะครับมา ตัวอะไรจ๊ะตัวอะไรจ๊ะเปี้ยง มา SSR สักตัวนึงเถอะลูกพี่เฮ้ยอย่าบอกว่าออกตั้งแต่สิบทีแรกเลยนะ เฮ้ยโอ้โหมาแล้วครับ มาแล้วครับตัวอะไรนีออนเอาไม่ใช่นี่ตัว SR มาครับอ๋อดี SR เหมือนเดิมโอเคแอนิสสามารถเอาไปอัพได้นะครับโอ้ไมก้า ตัวที่ผมยังใช้อยู่ทั้งนั้นเลยนะพวกตัวแจกฟรีนะครับเดลต้าโอเคนี่แหละของแท้มาครับตัวอะไรอย่าบอกว่าตัวเดิมนะตัวอะไรครับตัวใหม่มาก่อนตัวใหม่มาโผล่โพลี <laughs> โอ้โหสกงสกาเลตไม่ออกมาบ้างอ่ะโอ้โหพวกตัวดีๆไม่ค่อยจะให้นะครับให้มาแต่อะไรก็ไม่รู้ แต่ถือว่าเกมนี้ rate ออกดีมากๆเลยนะครับเนี่ยไม่ถือว่าเกลือเลยนะผมบอกเลยใช้ได้เลยครับเกมนี้โอเคแจ๋วอย่างนี้อย่างน้อยมีตัวเข้ามาเพิ่มนะครับอีกหนึ่งตัวระดับ SSR นะครับนี่เลยเบอร์สองพอดีด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ เป็นสายป้องกันโอ้โหทีมผมนี่สายป้องกันนี่สามตัวแล้วนะ โอ้โหจู่โจมนี่ไม่มีเลยนะครับเดี๋ยวต้องปรับปรุงแผนขนาดใหญ่และอย่างนี้ <laughs> อ่าโอเคก็ประมาณนี้ละกันสำหรับ อี พี นี้นะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ